คำว่าแหว่งเว้าของอาจารย์ที่ว่าคือปัจจุบันเวลาเราเห็นบ้านเนี่ย แหว่งเว้าที่ว่านี่มันไม่ได้ มันแหว่งจากอะไรจากกรอบสี่เหลี่ยมหรือว่า
จากกรอบสี่เหลี่ยมฮะโดยปกติแล้วเนี่ยเราถือเอ่อไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะฮะขอให้เป็นสี่เหลี่ยมเต็มๆเนี่ยเราถือว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยมีฮวงจุ้ยที่ดี
อืม อือฮึ
ถ้าบ้านเริ่มแหว่งเว้าเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่เสียหายในทางฮวงจุ้ย
อือฮึ
อ่าเริ่มสตาร์ทเสียหายแล้ว
อือฮึ
อาจจะไม่แข็งแกร่งและไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงสุด
อือฮึ
บางครั้งบางทีเนี่ยเราพบว่าคนที่อยู่อาศัยเขาบอกว่าเขาโอเค อ่าเขาประสบความสำเร็จ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันกับคนที่อยู่บ้านซึ่งไม่แหว่งเว้าเลย คนที่อยู่ในบ้านที่ไม่แหว่งเว้าเนี่ย โอ้จะได้ มากมากกว่าเขาเยอะ
อืม
แต่ว่าโดยที่ว่าเขาเขารู้ตัวแค่นั้นเนี่ยเขาได้แค่นั้นเขาก็นึกว่าดีแล้ว
ก็นึกว่าดีแล้ว
ซึ่งเราเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่า
อืม อือฮึ
เยอะ
อือฮึ
นะฮะเราก็เราจะรู้ได้เลยว่าเออก็ เท่านั้นแหละ
อือฮึ
อ่าคือบางทีเราพูดอะไรไปเนี่ยนะฮะมัน มันไม่ได้เพราะเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้น
ครับ
คือคนอยู่ในที่มืดเนี่ยอะไรๆทุกอย่างมันก็มืด
อือฮึ
อ่า คนที่อยู่ในที่สว่างอะไรๆมันก็สว่าง
อือฮึ
อ่าจนกว่าจะได้มีการเปรียบเทียบระหว่างสว่างกับมืดถึงจะรู้ว่าอะไรแบบไหนยังไง
เปรียบไปก็เหมือนว่าคุณยืนอยู่บันไดขั้นที่หนึ่ง มันจะไม่ได้เห็นอะไรมากไปกว่าคนที่ยืนอยู่บันไดขั้นที่สิบทำนองนั้น
ครับใช่ครับ
ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำจะอยู่บันไดที่ขั้นที่สูงสุดเสมอ
ใช่ครับ